เอวาริณอันนี้มันมีที่มาว่ายังไงครับ
เอวาริณเป็นความภาคภูมิใจของแอฟมากๆเลยค่ะที่สุดท้ายแล้วแอฟคิดชื่อนี้ออกมา
โอเค อืม
ได้แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยจะมีใครที่จะตั้งชื่อลูกเราได้ดีเท่าเราเองนี่
ก็จริงก็จริง
<laughs> ก็เป็นผลผลิตของเราเองแล้วก็ ที่ภูมิใจมากๆเลยคือ กว่าจะได้ชื่อนี้ออกมาคือแอฟคิดว่าแอฟคิดแบบรอบด้านครอบคลุมแบบทุกอย่างเลยค่ะ
มีเรื่องมูอะไรอย่างนี้มาเกี่ยวด้วยไหมฮะ
แน่นอนค่ะ
เราโอเคไม่พลาดอยู่แล้วโอเค
<laughs> ไม่พลาดอยู่แล้วเพื่อความสบายใจ
อ่า
ในทุกๆมุมมอง
เกิดวันนี้ห้ามใช้ตัวนี้อะไรก็ว่าไปนะฮะโอเคฮะ
ใช่ ค่ะเกิดวันนี้ต้องไม่เป็นนอนหนูต้องเป็นนอนเนนเอวารินนอนเนนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ไม่มีตัวอักษร
โอเค
ที่ห้ามอ่ะอันนี้ก็เป็นแบบ
ฮะ อ่า
basic แต่ทำไมถึงว่าเป็นชื่อเอวาริณเนี่ย
ครับ ครับ
ก็มีที่มาตรงที่ คือแอฟชื่อแอฟจริงๆแล้วแอฟมาจากอีฟ คือจริงๆตอนเกิดในใบเกิดก็เป็นเด็กหญิงอีฟเลยค่ะเพราะว่าเป็นก็อีฟก็มาจากอดัม
โอเค
and อีฟ
อดัมกับอีฟอ่า
ค่ะก็มาจาก ชื่อฝรั่งเศสเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่
ฮะ
รักกันพบกันรักกันแล้วก็มีแอฟตอนอยู่ฝรั่งเศสก็เลยบ้านเราก็เลยจะอินกับทางฝรั่งเศส
โอเค
ค่ะแล้วคุณแม่เขาก็พูดภาษาฝรั่งเศสอะไรเงี้ยก็เลยก็ตั้งชื่ออีฟก็เลยเป็นเด็กหญิงอีฟมาเรื่อยๆแต่พอย้ายกลับมาเมืองไทย
ฮะ
ยังไงไม่รู้คนก็อ่านเป็นแอฟ
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะก็เลยเป็นแอฟทุกวันนี้แต่มันก็ตั้งต้นมาจากความเป็นอีฟ
โอเค ฮะ
ก็เลยเอ๊ะแล้วลูกเราก็อยากให้มีความหมายเดียวกันเป็นผู้หญิงคนแรก เขาก็เป็นผู้หญิงคนแรกของเราณตอนนั้นเราไม่ได้คิดว่าจะมีคนเดียว
อืม
<laughs> ก็คิดว่าเออเขาเป็นผู้หญิงคนแรกเหมือนเราอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ก็เลยจะเป็นเอวา ก็ให้ชื่ออังกฤษด้วย
ซึ่งก็เป็นอีกชื่อหนึ่งของอีฟนั่นแหละใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โอเค
แล้วชื่อจริงก็คือเอวาริณเอวาริณแปลว่าน้ำแห่งชีวิต คือทำไมถึงต้องเป็นน้ำ
ครับ
เพราะว่าเขาเกิดธาตุไฟ
เราก็ต้อง balance ด้วยน้ำเอาน้ำชโลมไว้หน่อย
แม่เลยรีบรีบเอาน้ำมาให้ลูกแบบว่าเย็นค่ะจะได้แบบ
ได้ผลไหมฮะเย็นไหมฮะ
เย็น อันนี้คือน้ำแล้วนะคะ
<laughs> คิดดูแล้วกันถ้าไม่มีน้ำเนี่ย
ใช่ถ้าไม่มีจะแบบพลังเยอะขนาดไหนอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่า
อืม
อันเนี้ยเป็นแบบสบายใจของเราแล้วล่ะว่าเราได้ตั้งชื่อให้อย่างน้อยอยากให้เขามี
ดีจังเลย
balance นะตรงนี้มีทั้งไฟมีทั้งน้ำจะได้แบบ อ่ะมีพลังแต่เป็นแบบสงบร่มเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เป็นชื่อที่เพราะมากฮะแล้วก็โอ้โหยิ่งฟังที่มาแล้วรู้สึก
ก็เลยเป็นเอวาริณ